โอ้โห หน้าตากิจกรรมใหม่อย่างสวยเลยครับ มาเป็นในนี่เลยครับ มาเวลเลยครับ comic ครับ อย่างเท่ The Mortar ครับลามิเลสไปครับไปดูครับ นี่ครับกิจกรรมฮีโร่นะครับ หน้าหลักนะครับนี่ เข้าไปดูเลยครับ ไปครับ หน้าหลักมีอะไรบ้างครับ ลุยเต็มพิกัดคืออะไรครับ ได้1 ล้านฟรีนะครับ กองกลางสอดประสานนะครับ นี่แหละครับมัดเช1ตัวดูเด็ก2ตัวครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับ ไฟและน้ำแข็งออกเป็นการ์ดไม้เปิดลุ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้าของรางวัลนะครับ เข้าไปที่นี่ดีกว่าครับ การเดินทางของฮีโร่ เนี่ยนะครับอีเวนท์ที่เราต้องเล่นกันทุกวันแน่นอนครับอันนี้ นี่แหละครับอีเวนท์ที่เราสามารถเล่นได้ทุกวันนะครับ รับตั๋วนะครับ รับตั๋วกันไปเลย แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นกลวยเป็นให้ฝึกให้แข่งนะครับ แล้วก็อันนี้แข่งครับ1แมตช์2แมตช์แล้วก็มารับครับ ตั๋ว แสดงว่าวันหนึ่งเราน่าจะได้ประมาณ15บวก25 40 40 75โอ้ย25 100นะครับ วันหนึ่งเราจะได้100ครับ ดูโฆษณาได้อีก10 110นะครับ แล้วก็มีให้ซื้อนะครับ แต่ไม่ต้องซื้อครับ นี่ครับ เปิดฟรีไปก่อนเลยครับ น่าจะอ้าวไม่ใช่เปิดฟรีครับ ใช้แต้มมาเปิดแรกนะครับ80ถึง97อันนี้นะครับฮีโร่รวมตัวนะครับ มีทีม A B C D E ครับ น่าจะเป็น5 week นะครับ week นี้ก็เหมือนเดิมครับ ที่เห็น spoil ไปครับ วอลลูนี่ฟอลเลอร์นะครับ97แอสลีโคนะครับ ล็อบบี้คีนนะครับ มอสโต โวนะครับฟอรัน แล้วก็อันนี้เล่นยังไงครับ โอ้นี้ต้องรอ6 ชั่วโมงก่อนนะครับ ถึงจะกดเล่นได้นะครับ หรือไม่ก็อ๋อมันกดได้เลยนี่ครับ ใช้เหรียญฟรี อ๋อต้องกดก่อนนะครับ เวลามันจะนับถอยหลังนะครับ แล้วมาดูอันนี้ต่อครับ ใช้อะไรครับ อ๋ออันนี้ต้องเดินทางเสร็จ อันนี้ปลดล็อกในวันที่14นะครับ แล้วมัดเชครับ มัดเชต้องเดินทางฮีโร่10 ครั้งนะครับ ก็คือน่าจะเป็นอันเนี้ยแหละครับ วันหนึ่งน่าจะมี5 ครั้งนะครับ อันนี้ปลดล็อกวันไหนครับ ปลดล็อกวันที่21นะครับ แล้วอันนี้ครับ วันที่20อ๋อวันที่21เลือกได้นะครับ จะเอาอันไหนครับ เป็นผมเลือกมัดเชดีกว่าครับ2ตัวเลยครับ อย่างแจ๋วครับ ไปดูอันต่อไปครับ คืออะไรครับ นี่นะครับ อีเวนต์ของ ลามิเลสครับ The Mortar ครับ นี่ครับก็เล่นไปครับ เอารับฟรีก่อนเลยครับ น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับของตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำอีเวนต์ไปนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่ไต่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สะสมแลกของนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เอามอเตอร์แบตเตอรี่มาแลกนะครับ รางวัลสุดท้ายก็จะเป็นอะไรครับนี่แหละครับ เลือกได้จะเอาลามิเลสหรือจะเอามัชเชโอ้โหกิจกรรมนี้แจกมัชเชเยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีก7วันจะปลดล็อกตัวใหม่นะครับ แสดงว่าอย่างนี้ก็ได้มัชเชแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะครับนี่5สัปดาห์ก็5ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ได้กี่ตัวละ6ตัว7ตัว8ตัวโอ้โหแจกมัชเชกระจายเลยครับ นี่ครับอีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้ครับไปดูอย่างอื่นต่อครับ ดูภารกิจครับเมื่อกี้แค่อีเวนต์แจกไปแล้ว8ตัวนะครับ อันนี้ครับมีแจกมัชเชไหมครับ โอ้โหนี่ก็แจกอีกตัวครับ9ตัวเข้าไปแล้วครับมัชเช ครับภารกิจนะครับแจกกระจายไปทำกันด้วยนะครับ มีอันไหนครับ แลกเปลี่ยนครับดูแลกเปลี่ยนนะครับ นี่ไงครับแลกเปลี่ยนนักเตะฮีโร่93ถึง97แต่ไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ มีอะไรครับอ้าวนักเตะ95ไม้แลกใหม่ครับ ใช้นักเตะ93ถึง94 2ตัวครับ91ถึง92 89ถึง90ไหนดูครับ อ๋อได้พวกนี้นะครับ นี่นะครับ
สลาม
ดูครับมีอะไรมาใหม่ครับแลกเปลี่ยน TOTY อ๋อนี้แลกก่อนเลยครับ80ถึง97ชืบ ไปครับเอาหูวอล์กเฉย โปรตุเกส CF เฮ้ยเลี้ยวพูลโอ้โหโจต้า ของฟรีโจต้ามาเฉย มีอะไรให้แลกครับ TOTY ก็โอ้โหเหลือแค่นี้นะครับเฮอร์โตคาร์ลอสกุลิตแชจินโยยังอยู่อ๋อนี่ไงมีเหรียญมาให้แลกแล้ว แลกยังไงเนี่ยเหรียญ
แลก100 ล้านป่ะ
โอ้ตัวไปแลกนะครับ <laughs> จะคุ้มไหมเนี่ยอุ้ยมีแลก11ล้านเพิ่มขึ้นมา94ไปแลกนะครับ สำหรับตัวขายไม่ออกนะหน้าแรกนะที่มี999ตัวนะครับ เอาไปแลกได้นะครับ ดู TOTY ครับเพราะว่ามีนักเตะมาใหม่นะครับ อันนี้ผมชอบแลกโอ้โหมีฟันไดมาใหม่90โอ้โหอันนี้หน้าแรกเนี่ยครับ TOTY เดี๋ยวไปดูนี่กันหน่อยครับ Star Pass นะครับ Star Pass ไปครับ Star Pass นะครับนี่ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเดินกันไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าปิด job เลยก็จะได้โกเมสนะครับมาดูราคาโกเมสกันหน่อยครับ โกเมสเมื่อกี้น่าจะประมาณ20กว่าล้านนะครับโกเมส ใช่ครับ21ล้านนะครับถ้าใน part นี้ก็มีมัตเชครับโอ้โหแล้วก็มีเห็นว่ามีเดอะบอยมาด้วยนะครับเดอะบอย94จาก part ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ21ล้านเท่ากันนะครับ โหกิจกรรมนี้แจกมัดเชเกือบ10ตัวนะครับเนี่ย แจกรัวๆไปเลยครับ เปิดได้ดูเด็กอีกครับเดี๋ยวไปดูราคาตลาดบ้างครับ ไหนครับกิจกรรมฮีโร่ โปรแกรมฮีโร่นะครับ โอ้โหนี่ครับราคามาแล้วครับฟอร์รันนะครับใครสนใจครับ ตอนนี้อยู่ที่80กว่าล้านนะครับส่วนลูนี่โฟลเลอร์อยู่ที่100ล้านนะครับ แอสลีโค40ล้านนะครับลอนดี้เดโนแวนนะครับ25ล้านโกเมส23ล้านนะครับ อุ้ยคันนาวโลนี่น่าเล่นนะเนี่ยเอ้ยคาวันโยนี่น่าเล่นนะครับ ของหลังครับ นี่ไงลามิเลสเท่จริงการ์ดมัน ของกลางตัวรับนะครับ จากเชลซีส่งเข้าประกวดนะครับ ก็อ้าวลืมดูร้านค้านะครับไปส่องร้านค้าหน่อยมีอะไรมาโอ้โหนี่ครับใครสนใจเปิดแพ็คนะครับ แพ็คนี่ครับแพ็คฮีโร่ 5,000 เพชรนะครับ แล้วก็ มี 15,000นะครับ มีแพ็คฟรีไหมครับอันนี้ โอ้เขาปรับใหม่ครับปรับ หน้าตาแพ็คใหม่นะครับ ดูกันดีๆด้วยครับเผื่อมีแพ็คฟรีซ่อนอยู่นี่ครับ Top Event นะเปิดแพ็คฟรีนะครับ ชื่อ ได้ตัว82มา เนี่ยก็นี่เป็น Star Pass นะครับ อ๋อแต้มอัญมณีครับนี่ แลกเปลี่ยนอ๋อนี่ไงครับ แลกเปลี่ยนมันแลกได้นะครับใครที่มีแต้ม UCL อยู่เอาไปแลกเลยผมนี่แลกเลยครับ 1,500 แต้มไปเลยครับ300 ครั้งไปครับ แลกแต้มฮีโร่ครับเอามาใช้ครับ แลกไปให้หมดครับ 100 ทีครับไปครับ เอาตั๋วมาครับ เหลือเท่าไหร่เหลือ 500
ยังไม่มีตัวว่ะ ไม่มีตัวแรก
ไปครับแลกไปเลยครับ99ครับ ครบ300พอดีเลยครับ ไปครับจัดไปครับ หมดเลยครับเหลือตั้ง41แต้มนะครับตั๋ว อันนี้ใช้อะไรครับแล้วก็มีเงินนะครับ นี่ครับมีประมาณนี้นะครับร้านค้า เอาไปเลยครับรีบไปเล่นกันนะครับเอาลืมดูครับอีเวนต์นะครับมีไหมครับ อีเวนต์ฮีโร่นะครับ challenge ไปดูโหมด challenge หน่อยนี่ไงครับ challenge ประจำวันนะครับเข้าไปเล่นกันด้วยนะครับ นี่นะครับ อ้าวเกิดข้อผิดพลาดเฉย โอเคครับ ไปตามล่า Mascherano กันด้วยนะครับอีเวนต์นี้9ตัว10ตัวครับโอเคครับขอบคุณครับ